สวัสดีครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับผมนะฮะแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ รับชมอยู่ ตอนนี้นะครับผมนะฮะก็สวัสดีทุกคนเลยนะฮะทักทาย FC ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมมารับชมนะครับผมคลิปของผมแต่ละคลิปนะครับก็ขอบคุณนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอยากให้กินอะไรอยากให้ทำอะไรให้ดูนะครับผมนะแต่สำหรับคลิปนี้นะมา คลิป EP ก่อนนะครับผมโอ้ไปคลิป EP ก่อนเป็นเอาภาษาอีสานกันเนาะครับเนาะบ้านๆเนาะคลิป EP ก่อนไปสีเขาครับผมโอ้สุดยอดคลิปมันยาวครับผม มันมีอันตอนแรกครับผมพอดีพระกันเฮ็ดกับข้าวกินเราก็เลยบ่ได้ถ่ายลงให้เบิ่งว่าเฮ็ดอิหยังกินเนาะครับผมก็เลยแบบ ได้บ่ได้คลิปลงนะครับผมบ่ได้เฮ็ดเป็นคลิปลงให้แล้วก็เลยเฮ็ดเป็นภาพนิ่งให้เนาะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะครับผม มากินอาหาร เฮ็ดเวียกคือเก่าแหละพี่น้องเฮ็ดเวียกพุ่นแล้วพักเที่ยง มากินข้าว นะครับผมมากินข้าวกินน้ำนำกันมาคลิปนี้ก็ได้มาบ่เว้าหลายครับผมมากินกันเลยอันนี้ก็มี แกงไก่เนาะครับผมนี่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับผมโอ้มัน นี่ครับผม ไก่ใส่หน่อไม้ส้มอันนี้ก็ อาหารบ้านๆหากินยากนะครับผมนี่ ก้อยปลาซิวพี่น้องใส่มะกอกยั่วๆเลยก้อยปลาซิว ใส่มะกอกคัก ขนาด ขาดบ่ได้คือเก่าตำบักหุ่ง ผัก ยอดดอกเฟี้ยงครับผมน้ำบ้านๆน้ำทงน้ำทาหาเก็บกินเลย ปลาเกษตรน้ำพุน้ำเขาครับผม ตามคอนเซปต์เลยครับผมมา โอ้หลายครับผมแซ่บๆน้ำกัน นี่ปลาทูอยู่ ครับผมนี่ปลาทูก่อนนะครับผมปลาทูเอา ยั่วๆนะที่นี่ว่าหลายครับผมกินข้าวเหมือนกันครับ เอาเด้อมาเด้อ ผู้ใดหิวสดน้ำแซ่บๆกันเนาะ กางเต็นท์ ตามคอนเทนต์ครับผมกางเต็นท์นอนรับลมหนาวกินข้าวปลาอาหารปลาบ้านๆนะครับผม กางเต็นท์บ่มีไฟครับผมนอน มาเอาบรรยากาศคักเลยกางเต็นท์นอนครับผม แล้วก็กินแบบอาหารแบบตามภูตามผาหากินง่ายๆครับผมใช้ชีวิตแบบบ้านๆครับผมโอเค ผู้ใดเบิ่งฮอดคลิปนี้แบบ มาคลิปแบบนี้ชอบคลิปจังซี่ก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเด้อมาทำโอ้ อย่างไก่ใส่นอไม่สมพี่น้อง กินผู้เดียวพวกเอา คอนเซ็ปต์ใช้ชีวิตกลางป่า กับอาหารบ้านๆ ก้อยปลาซิวครับผมเขาใส่บักกอก คำเขายังไง อุ้ย สุดยอดดีเลย แจ๋วกรอบนะหนองเฟี้ยงครับผม สำหรับคนที่มากินแบบนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผมเด้อ นี่เป็น อาหารอีสานบ้านเฮามันบ้านนะครับผม มา ใบเฟื่องนี่มันสุออกขมๆอำล้ำนะครับยำเข้าไปที่แรกก็แบบออกขมๆสมๆฝาดๆอย่างประมาณเนี่ยใบมะเฟือง ใบมะเฟืองนะครับผมมันจะออกขมๆสมๆฝาดๆคุยกับลาบคุยกับ ปนกับเนี่ยครับ อันนี้ก้อยปลาซิว ปลาซิวดิบๆเอามาก้อยใส่พริกข้าวคั่วหัวหอมนะครับที่สำคัญขาดไปเลยคือมะกอก มะกอกนะครับบีบใส่ แซ่บ ไปเฮ็ดกินเบิ้งครับผมพี่น้อง แล้วกับใบบักเฟืองกินกับใบบักเฟืองเข้ากันครับ แซ่บหลาย มา ข้าวหมูโอะเนาะ อยู่ทงอยู่ทา หากินแบบง่ายๆนะครับผม แต่ชีวิตน้ำพุน้ำเขาสำหรับ EP 4อยู่ตรงอยู่ทาอยู่ภูอยู่เขาครับถึงกับเขาบ้านๆอาหารป่าอาหารเขานะครับผม ผักกระถินผักเกษตร ข้างล่างผมนี่เป็นเต็นท์กลางนอนนะครับผมเต็นท์กลางนอนอยู่ภูเขา ดงป่า คอนเทนต์นี่ EP นี่สำหรับ การใช้ชีวิตในป่าในเขาแล้วครับผมลองดูกันนะ กดติดตาม รับชม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับใครที่ดูถึงคลิปนี้แล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตามปุ่มล่างนะครับผมนะฮะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผม ฝากกดด้วยนะครับผมนะฮะ โอ้โห ฝูงบินต่ำ บรรยากาศสุดยอดครับผมรับรองเลยนะฮะกางเต็นท์ใช้ชีวิตกลางป่ากลางเขาลองดูนะครับผม สำหรับ EP นี้นะฮะ เป็นการอยู่ป่าอยู่เขานะครับผมกินกับข้าวบ้านๆนะครับผมนะ ให้ชีวิตรอดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ดูกันไปนะครับผม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับผมมันจะออกแบบ ถ้าแกงที่ดีแบบมันจะแซ่บเลยครับแบบ คือเป็นแกงบ้านๆนะครับผมเป็นแกงบ้านๆเท่าอ่ะ คือแบบ ออกรสชาติ <coughs> มันๆเค็มๆหวานๆรสชาติของหน่อไม้ส้มก็จะออกมาส้มๆน้อยนึงแซ่บครับผมแกงบ้านๆบ่ได้ใส่กะทิบ่ได้ใส่หยังเป็นยังไง นะฮะ ส้มตำก็แบบ บ้านๆเลยครับผม ตามคอนเซปต์นะครับผมมา แซ่บ ก้อยปลาซิวครับผม มันอยู่มีอย่างหลายเนาะครับผมเนาะโอ้คำโอโอครับเบิ่ง ก้อยปลาซิวนี่ครับผมใส่บักกอกนี่มันบ่หน่วยบักกอก เคี่ยวเปียกบักกอกเข้าไปน้ำจะออกหวานๆแซ่บๆนะครับมา ก็มันคือ ใบนี้มันติดขมๆใบมะเฟืองยอดมะเฟืองครับผม ยอดแบบเฟืองภาษาอีสาน <coughs> ภาษาไทยก็เอิ้น ยอดมะเฟืองครับผมกินแก้ม ก้อยปลาดิบๆเป็นก้อยปลาซิว ครับผมแซ่บ ลองมึง โอ้สุดยอดดี เอา ตุยๆเหนียวตุยๆเลยครับผมนี่ปลาซิว รสชาติของเนื้อปลามันสิออก รสชาติของเนื้อปลามัน ถือบดครับมันออกมัน ออกมันเข้มข้นอะว่าไงแซ่บ สรุปเลยคือแซ่บครับผมเข้มข้น แซ่บ โอ้แซ่บครับผม แซ่บหลาย ก้อยปลาซิวสดๆเนาะครับผม คุยข้ามยังไง ลองเอาไปให้กินบ้างนะครับผมเมนู อาหารอีสาน อาหารบ้านๆต้องลองไงครับผม <coughs> เป็นปลาซิวปลาสอยครับผม มาสดๆ บ่ได้เฮ็ดขั้นตอนให้เบิ่งนะครับเฮ็ดขั้นตอน เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมคลิปหน้า ติดตามไว้นะครับรอดูคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะทำอะไรกิน คลิปนี้ก็เอา โอ้แซ่บให้กินแห้งแซ่บก้อยปลาซิวปลาสดๆได้ครับผมตัวนี้เอา คุยคำไหนกับมัน เหนียวนุ่ยนุ่ยมันแซ่บ แซ่บหลาย สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรเนาะครับผม <coughs> กินข้าว จากเวียกแล้วเวียกแล้วงานมากินข้าวครับผมมา ก้อยปลาซิว ถ้วยหนึ่ง คำเขาคำใหญ่ๆนะครับต้องกินกับข้าวเหนียวนะครับก้อยปลาซิวบ้านเฮานี่กินกับข้าวเหนียว บีบมะกอกใส่นะครับผมเห็นถึง นะครับผม เลยมัก หน่อยเครื่องกับข้าวจะได้ มันจะอำล้ำเข้ากันดี บักเผ็ดบ่มีบักเผ็ด บักเผ็ดมากบ่ได้มากเผ็ดกับกัดบักเผ็ดใส่ บักพริก เจ้า แซ่บครับพี่น้องแซ่บหลาย กางเต็นท์นอนอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ภูอยู่เขา EP นี่ <coughs> ผู้ใดมักคลิปนี้ครับ ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นี่แหละครับผมนะเป็นเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปหรือว่าสิ คอนเทนต์ต่อหน้าต่อไปอาจจะได้ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอาจจะได้ไปไสจะได้พาไป เบิ่งหันเบิ่งนี่นะครับผมตอนนี้ก็แบบ EP นี่ก็คือแบบ อยู่ไฮ่อยู่นาครับผมอยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่เขากินอาหารพื้นบ้านนะครับผมนะฮะสำหรับ EP นี้นะครับผม มา กิน ครับผมตำบักหุ่งใส่พริกโอ้เผ็ด เผ็ดหลายพี่น้องเนาะ สมมติล่ะ โอ้พริกพี่น้อง <coughs> พริกเผ็ด เสียงลม ลมแห้งๆ ลมไหล <coughs> ลมครับ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บสบาย มา ก้อยปลาซิวคำโมโอจะได้จากลาครับคำนี้มอบให้กับ <coughs> ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมเนาะ กินแซ่บๆน้ำกันนะครับผมสำหรับ ก้อยปลาซิวใส่ <coughs> มะกอก มัดถ้วยครับผมพี่น้อง คำโอโอคำใหญ่ๆเลยครับผม เจ๋าสุดยอด คุยคำไหนก็รู้สึกว่าแบบมันๆกลมกล่อมเหนียว แซ่บ รู้สึกว่าแซ่บ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะพี่น้อง แซ่บหลายสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ นะครับผมสำหรับ <coughs> EP 4สำหรับ การที่อยู่ไร่อยู่นาอยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่เขาคอนเซปต์นะครับผมกินอาหารบ้านๆอาหารป่าๆหากินได้ง่ายๆนะครับผมกางเต็นท์นอนรับลมหนาวกับบรรยากาศหน้าหนาวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม